รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีศุภักษร พรหมมูลตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองอุดรธานีสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดอุดรธานี งานที่จะดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนข้าพเจ้ามีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องครอบคลุมนโยบายภารกิจของสถานศึกษาโดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสถานศึกษาและมีการดำเนินการตามแผนผู้เรียนได้รับการพัฒนาตรงตามสภาพปัญหาความจำเป็นเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละหนึ่งร้อย การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรกศน.นโยบายจุดเน้นจัดทำวิสัยทัศน์พันธกิจและมีการริเริ่มพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัยเป็นปัจจุบันที่มีองค์ประกอบถูกต้องและครบถ้วนแนวทางการดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่สนองต่อความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและชุมชนนำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงมีการนิเทศติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุง เป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละหนึ่งร้อย การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนโดยให้ครูวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละแปดสิบห้า การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ครูมีการนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดมีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาและมีการรายงานผลอย่างเป็นระบบเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละแปดสิบห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองอุดรธานีมีการทำแผนปฏิทินการนิเทศกำกับติดตามการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาครูมีการศึกษาวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนและหนึ่งเรื่องต่อคนหนึ่งคนเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละ แปดสิบ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาการบริหารกรสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานการจัดการศึกษาต่อเนื่องและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นไปตามระเบียบและข้อกฎหมายกำหนดเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละหนึ่งร้อย การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนข้าพเจ้ามีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงานองค์กรนักศึกษามีอาสาสมัครกศน.มีเครือข่ายชุมชนมีส่วนร่วมมีการดำเนินงานกิจกรรมผู้เรียนเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละแปดสิบห้า การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสกร.อำเภอเมืองอุดรธานีมีระบบฐานข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันมีกิจกรรมแนะแนวปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศผู้เรียนทุกภาคเรียนและมีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านของผู้เรียนภาคีเครือข่ายและผู้ปกครองเพื่อวิเคราะห์และช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละเก้าสิบ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษามีการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Resource Based Management อาร์ บี เอ็ม เป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละ หนึ่งร้อย การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษานวัตกรรมที่สามศึกษาพัฒนาขึ้นสามารถใช้หรือตอบสนองการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละแปดสิบห้า ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ข้าพเจ้ามีการริเริ่มการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่ายเป็นไปตามกระบวนการมีส่วนร่วมเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละเก้าสิบ การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษาข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาประสานงานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่ายมีการดำเนินงานจิตอาสาของสถานศึกษาที่ร่วมมือกับองค์กรภาคที่เครือข่ายที่มีคุณภาพเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละหนึ่งร้อย การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาถ้าพระเจ้ามีการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Resource Based Management อาร์ บี เอ็ม ผลจากการประเมินการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Resource Based Management อาร์ บี เอ็ม มีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นเป้าหมายตามข้อตกลงร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานทำได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ประเด็นท้าทายเรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาสกรอำเภอเมืองอุดรธานีสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดอุดรธานี เนื่องด้วยสกรอำเภอเมืองอุดรธานีสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดการศึกษาภายใต้ New Normal ที่เป็นอุปสรรคให้กับครูบุคลากรผู้เรียนและผู้รับบริการประกอบไปด้วยการจัดการศึกษาดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สืบเนื่องจากการจัดการศึกษาที่กล่าวมาของสกรอำเภอเมืองอุดรธานีสังกัดสกรจังหวัดอุดรธานีจะต้องมีการนิเทศกำกับติดตามและการประเมินผล เพื่อนำผลการนิเทศมาพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพต่อสถานศึกษาผู้บริหารครูบุคลากรและผู้เรียนผู้รับบริการเพื่อเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเกิดผลการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้การบริหารจัดการของสถานศึกษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสกรอำเภอเมืองอุดรธานีสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดอุดรธานีจึงได้มีการจัดการศึกษาภายใต้ New Normal โดยการนำการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาเพื่อลดปัญหาอุปสรรคให้กับครูบุคลากรผู้เรียนและผู้รับบริการในปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก ท้ายนี้ ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นปฏิบัติงานในหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองอุดรธานีส่งเสริมสนับสนุนการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรผู้เรียนและภาคีเครือข่ายตลอดตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนชุมชนให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนช่วยสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้เกิดขึ้นกับทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างยั่งยืนต่อไป